อุ๊ยได้ยินเสียงรถไฟมาแล้ว ใช่เปล่า
รถไฟมาแล้วแต่ทุกคนยังนั่งอยู่
อุ๊ยนั่นไงนั่นไงนั่นไงมาแล้วมาแล้วเห็นไฟเปล่าเห็นไฟเปล่า เห็นไหมครับเอาตีนเห็นไหม
เราต้องดูรถทุกคน ยังอยู่ที่เดิม
นี่ไงมาแล้วมาแล้ว
มา
ไหนหันมาหากล้องหน่อยเร็ว เอาตีนหันมาหากล้องหน่อย
โอ้รถไฟมาแล้ว
ไหนไหนชี้กล้องหน่อย
นู่น
โอ้
เร็วมาก้
รถไฟมาแล
เร็วมาก
ว
แต่มากเลยทุกคน
ไหน
นู่นน่ะ นู่นน่ะตรงน่ะ นะครับเยอะมาก
โอ้รถไฟมาแล้วทุกคน รถไฟกำลังข้ามแม่น้ำใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ยาวมากเลย
ยาวมากเลยเหรอ
ใช่ มาแล้ว
นี่มีคนอยู่บนรางรถไฟด้วยนะเห็นเปล่า ออตินเห็นไหมเขาก็หลบรถไฟใช่ไหมพอมีที่ให้หลบด้วยใช่ไหม โอ้โอ้
ใจ
มีคนไปนั่งบนรางรถไฟนะไม่ได้นะอันตรายมากเลย รถไฟต้องหยุดเลยเห็นไหมเมื่อกี้ เขาก็บีบแต่ให้หลบเนาะคนก็ไปอยากได้รูปไงอันตรายนะไม่ดีนะไม่ควรทำนะครับ บ๊ายบาย
อันนี้อีกคันหนึ่ง
ใช่เหรอ
ได้
มีอันเดียว
สองคัน
ลำเดียว
คันเดียว
มีคันเดียว โอเคบ๊ายบายก่อนเร็ว บ๊ายบาย
อย่าอาทิตย์นะไปเจอกันนะรถไฟ
โอเค นี่บ๊ายบายทุกคนด้วยออติน นี่ครับ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย อุ้ยอุ้ย โอ้มีวัดตรงนี้ด้วยนี่ ใช่ ตรงนี้มีวัดด้วย
รถไฟไปแล้ว
รถไฟไปแล
บ๊ายบาย
้ว
รถไฟไปแล้ว